คือกูเต็มตัวเลยเนี่ยกระเป๋าหนึ่งกูเก็บน้ำกูเก็บอะไรเต็ม
1 2 3 4
เอาเรียวเลยผม
เลยเนี่ย
HANKSTAMP นะครับ
เอ้ย
วันนี้ก็ผมก็จะมาคลิปแบบ Aftermath
เอ้ย มึงเปิดคลิปแทนกูเลย
เปิดเทสพี่ ไม่พี่พูด
มึงเปิดคลิปแทนกูเลย
ไม่พี่ว่าเอาเลยพี่
โอเควันนี้ผม
คลิปแบม
HANKSTAMP
เทสก่อน
แบม
นะครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรนะบท
เหี้ยคนคนคน
ฮะ
เกม Roblox พี่
คน
เอาดี
ไหนพี่ไหนไหนมาร์คกด
กูยังเปิดคลิปไม่เสร็จเลย
Z กด Z มา
เฮ้ยคนจริงคนจริง โอ้ตายหนึ่ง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 
เดี๋ยวนะพี่
ไอ้เหี้ยเปิดคลิปยังไม่จบเลยสัตว์ โอ้เยอะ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 
โอ้ยมีเยอะพี่
โอ้เยอะเยอะเยอะ
มันเยอะมันเยอะมันเยอะ
อุ้ยตัวใครตัวมันเลยสัตว์
จัด ตายพี่ตายตายตายไอ้สัตว์เอ้ยโอ้โห
อุ้ยตายโอ้กูเปิดคลิปมันสุดเลยก็ตายว่ะ
เพิ่งเปิดคลิปเองแม่งตายเลยอะ
ไอ้
กูกด
ตาย
เหี้ย
ทำยาไม่ได้ โอ้ย
ผมใช้ปืน
ไม่ตาย
กูหนี
พกยิง
ป่ะไม่มึง
กันกูหนีกัน
โดนอยู่
ตายเปล่า
กูหนีกัน ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
มันตายหมดยังไม่มันตายหมดยัง
ไอ้เหี้ยแม่งมัน
ฟันเลยพี่มีมีด
มันตายหมดยัง
เอาเลยฟันเลยพี่ฟันต้อง
หนีอยู่กูหนีอยู่ โอ้ยตัด
โอ้มันเยอะมันสองตัวนี่ว่าไม่วิ่งวิ่งวิ่ง
ไม่งั้นผมไม่มี
พี่ต้องฟัน
วิ่งวิ่งไอ้ควายวิ่งไอ้
วิ่งอยู่กูวิ่งอยู่
เรียบร้อยกูล่วง
แล้วกูออกทำไมปั๊มยาไม่ได้กดอะไรไม่ได้เลย
กูตาย ไอ้เหี้ย
นี่มันชพหนึ่งชัดๆเลยอ่ะ
เอง พี่สแตม
อะไรเนาะ
ผมทำ
ตาย
อะไรได้ ผมทำอะไรได้บ้างนี่พี่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยอ่ะไม่เงินบุกมาผมไม่
116 บาทพี่
ไอ้ ไม่มันยังเปิดคลิปไม่เสร็จเลย
ได้เหรอ
โอเคเอาเปิดคลิปอีกทีหนึ่งนี่ผม HANKSTAMP นะครับเมื่อกี้เปิดคลิปไปโดนยิงเลยวันนี้จะมาเล่น map อะไรนะตกลง map อะไร
แบบ Aftermath แบบซอมบี้
แบบ
map ซอมบี้ Aftermath
ที่
ที่
อะไรวะ
เขาจะเปิดฟรีทุกๆเสาร์อาทิตย์นะ จะมีให้ซื้อด้วย
ใช่ใช่ใช่
map เสียตังค์นะ map ใน Roblox
อืมแพงมากเลยนะไม่เกินร้อยแปดสิบแปดสิบกว่าๆประมาณ80กว่าๆ
เท่าไหร่นะ เท่า มันกี่โลนะ
เกิน90
80กว่าๆเลยเหรอ
มันกี่ Robux นะ
เกินไปหรือเปล่า
ประมาณ 200 199 Robux
เอ้ย
199 Robux
ถือว่าโคตรแพงเลยนะ
ลดให้ด้วย1 Robux
แต่มันจะแจก
ก็ใจดีมากเลยอ่ะ
ตอนนี้ก็
ไม่เราเอา
เอ้ยโดนยิง
ฮ่าฮ่าฮ่า บอกเราอย่าพูดเยอะเป็นไงโดนยิง
ตายพี่ผมตายผมตาย
น้ำตาจะไหลนะ
มันใช้ปืนอะไรไม่รู้พี่
สวย สวย
สวยพี่มันสวยตรงไหนพี่
น้ำตากูจะไหล
สวยน้องสวยสวยทำดีทำดี
ทำดีทำดี
ส่งไปแล้ว
ติดเชื้อก็ติด
เฮ้ยมึงเอาทุกอย่างเลยนะ
เหนื่อยก็เหนื่อย
มอง
มาแล้วพี่อัดต่อใจ
อย่างนี้ตายเหรอน้อง
เอ้ยได้
ตายเหรอ
<laughs> บอท เนี่ย
มา
ตัวเลยแบบเนี้ย
บอทชีวิต
พี่มีครบทุกอย่างเลยน้องพี่มีน้ำพี่มียาอะไรหมดเลย
เฮ้ย เอ้ย
ไอ้โง่ไอ้โง่เอ้ย
เว้ย
มึงนี่มันโง่จริงเลยไอ้ควาย ไอ้เหี้ย มึงนี่มันโง่จริงเลย
ไม่เป็นไรพี่ของเดี๋ยวน้อยของก็ไม่มีอ่ะ
โอเคแล้วผมจะอธิบายในภายในเกมก่อนนะว่ามันตัวเกมมาเล่นยังไงมันเป็นเกมแนวอะไรนะประมาณ
แนว
WarZ ปะ WarZ
แนว
เอาชีวิตรอดอะ
วอซีอ่ะ
แต่เหมือน
แต่มีซอมบี้ด้วย
แต่เหมือนจะได้ต้นแบบมาจากอะไรนะ
วอซีก็มีซอมบี้อะไรอันนี้วอซีเลย
The Walking Dead
เออมันจะได้
เหมือนจะต้นแบบมาจาก
ต้นแบบมาจาก Walking Dead นะเป็นหนัง อย่าง
แล้วก็ แล้วก็บอตี้นะบอตี้อ๋อบอตี้บอตี้บอตี้อะไรอะ พี่เต็มพี่เต็มเขากล่าวไว้นะว่าเกมนี้มันได้แรงบันดาลใจมาจาก เกมบอตี้นะ
อะไรวะ
แต่ความจริง
อะอะไรนะน้อง
อะไรวะอะไรวะ
อะไรนะน้อง
กูรู้อะไรอะไรวะ
<laughs>
พี่เต็มก็เคยกล่าวไว้นะว่าแบบนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากบอตี้อืม ผมยังงงเลยว่าบอตี้คืออะไรพี่
เฮ้ยตั ดเลยเฮีย
พี่ไม่ใช่มันอยู่ไอ เสา อะไรเงี้ยเสาส่งสัญญาณไอที่แบบเราเคยเอาน้ำมันไปใส่เครื่องอะพี่
อ๋อ อะไรวะลืม
ประมาณใส่เครื่องข้างไอ้ชั้นบนใช่ปะล่ะข้างบนเหนือชั้นใต้ดินใช่ปะล่ะ
ไอ้ตรง
ใช่พี่
โอเคเนาะ บดระวังนะ มาก่อน
ฟาร์มก่อนกูขอปืนใหญ่ก่อน
พี่โฟโต้พี่
ปืนพกก็พอ
พี่โฟโต้มีกี่คนพี่ พี่โฟโต้มีกี่คนพี่
ตัวเดียวเนาะ พี่เห็นตัวเดียวเนาะ
โอเค
พี่มา
ตรงกูก็มีปืนคนยิงกันเนี่ยไอ้เหี้ย
แล้วเนาะไม่มีอะไรเลย โอ๊ย
เพราะมันน่าจะวิ่งง่ายเลย
เฮ้ยพี่เห็นแล้วพี่เห็นมาแล้ว
สามารถมาร์คจุดได้ด้วยนะ
มาพี่
มันจุดกดตรงเนี้ย
โอ้พี่ยิงไม่โดนแม่งเลยพี่ยิงไม่โดนแม่งเลยโบ๊ทเต็มตัวพี่มาร์กน้อง
อุ้ยได้มาแล้ว
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
LR ย่อยให้หมดเลย
ไอ้ตัดไม้ช่วยกูก่อนมึงอย่าเพิ่งฟาร์มของ
ย่อยให้หมดเลยกูเอา LR
อยู่ตรงที่พี่มาร์กน้องมันอยู่ชั้นบนมันอยู่ชั้นบนมันไม่อยู่ชั้นล่างนะมันอยู่ชั้นบน
โอ้ยเอเนจีก็หมด
ยิงด้วย 2.2มาดิ
โบ๊ทเห็นไหมป่ะน้อง
หายแล้วพี่ ไม่เห็นเลยพี่เอเนจีผมก็หมดเนี่ยโอ้ยใครยิงวะ
เฮ้ยมันอยู่ตรงพี่มันอยู่ตรงพี่ มันอยู่ตรงพี่โบ๊ทมันอยู่ตรงพี่มันจะตายแล้วโบ๊ทเอา
ฉันดิ
takedown ยิงพี่น้องมันจะตายแล้ว
พี่
เออพี่สแตมตาย
โอ้เหนื่อยก็เหนื่อยเว้ย
กูตาย ไอ้เจ้าพี่ยิงมันไม่โดนเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ไม่ทำไมกากจังวะแต้ม
ตายพี่ตาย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 
ใจมันตายเลย
ตายพี่ของข้าละ
ตายจะไหลเนาะ ไอ้เหี้ยกูยิงมันไม่โดนเลยสัส
เหนื่อยก็เหนื่อย
ไม่กี้แหละ
เหลือเชื่อ พี่สแตม
ไม่กี้แหละ
ยิงไม่โดน
ไม่กี้แหละ
เหี้ย นี่พี่ยังไม่เห็นใคร เริ่มเช้าแล้ว
เฮ้ยพี่ยิงเหรอ
พี่ไม่ได้ยิง
พี่เสียงปืนคน
เฮ้ยเสียงจะบนหอคอยน้องหอคอยหอคอย
เฮ้ย
หาที่แอบหาที่แอบ
อ่าแล้วมันเช้า
เอา
ตอนนี้
แล้ว
แล้วไงล่ะ
ผมแม่งอยู่ใกล้กับหอคอยเลย
มึงต้องขึ้นไปไงบด มันคือไอ้ยมึงขึ้นต้องขึ้นไป
พี่โฟโต้
โฟโต้
ใครมีของน้อยสุดก็ต้องขึ้นไปอ่ะ
ไม่ต้องมีคนนึงล่ออ่ะแล้วพี่จะยิงให้
เฮ้ยไหนยิงมาจากบนหอคอยยิงพี่
มันโดนมันโดนหนึ่งมันโดนหนึ่งมันโดนหนึ่ง
หอบนหอคอยปะ
หอคอยหอคอยหอคอย
เฮ้ยมันผมเห็นคนปีนบันไดพี่ผมเห็นคนปีนบันไดพี่
แต่พี่หอคอย
เดี๋ยวผมเห็นคนปีนบันไดไอ้ลงด้านหลังพี่
อู้นัดเดียวกูล่วงเลย
ตายเลย
เออ
ไอ้เหี้ย
ผมเห็นคนมันปีนขึ้นไปตรงบันไดพี่
เลมิตัน
ตรงบันไดบนหอคอย
เลมิตันอีกแล้วเหรอ
ที่ไหน แล้วกระสุนผมไม่มีเลย
ไอ้โฟโต้รอล่างแล้วมันต้องลงมาเก็บของเนี่ย
นัดเดียวเลยอ่ะกูอ่ะไปหวัน <laughs> นัดเดียวไปหวันอ่ะ
ไม่มึงรีตัวมาเกิดใกล้ๆไหม
ไปวัดเปล่าไปวัด
เร็วๆไหม
รียังไงวะ
กดรีตัวธรรมดาเลย
รีเซ็ต
เฮ้ยมัน
พี่ปืนสไนป์ไปไหนพี่แซม
พี่มีสไนไงพี่ถึงได้บอกให้รอไว้พี่จะฆ่าเลย
โอ้4,000เลยเหรอ
มี มีกี่กันพี่
พอฆ่ามันได้อะมา14นัด
มันอยู่ไกลมากเลยวะ
มันลงมาเก็บของยัง เฮ้ยพี่เห็นมันลงมาเก็บของแล้ว
ไอ้ผมขึ้นไปไหมพี่
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งตาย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 หนึ่งตายหนึ่ง
พี่ข้าเหรอ
เออพี่ข้ามตายหนึ่งตัวมาเก็บของ
ปาใครปาระเบิดอ่ะ
ใช่พี่หรอกเปลี่ยนมันละเรมิตันโฟโต้ขึ้นเลยโฟโต้มีกระสุนป่ะ
เก็บ
โบ๊ท
มีสี่นัดพี่
มันไม่เห็นเองเนาะเองโฟโต้อย่าเพิ่งขึ้นโฟโต้ รอตรงหน้าบันไดนะ พี่ยิงรอให้รอตรงหน้าไปโบ๊ทไปช่วยไปเติมโฟโต้หน่อย โบ๊ทไปเติมโฟโต้หน่อย
ไปพี่ เข้ามา
ตรงกูก็มีคนยิงกันวะ
ไอ้โบ๊ท
มันอยู่ตรงไหนอะพี่
มันอยู่ ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ ตรงหน้าเนี่ย
มันดักอยู่ตรงบันไดเหรอ
มึงขึ้นเชือกไปก่อนขึ้นเชือกไป รอแล้วรออย่าเพิ่งขึ้นไปอย่าเพิ่งขึ้นไปข้างบนนะ
น้องโบ๊ทมาเลยน้อง ลงมาใต้ตีนพี่อะน้องใต้เท้าพี่อะด้านล่างเนี่ยน้อง
ขึ้นเชือกไปขึ้นเชือกไป
น้องโบ๊ท
ไปพี่
นี่น้องมาทางนี้น้องขึ้นมา
คือแบบ
พี่รอให้พี่ยิงรอ ต้องเอาเก็บ
ปีนขึ้นมาเลยน้อง
ยิงรอให้เฮ้ยระวังนะมันไม่โผล่ให้พี่เห็นเลยมันดักอยู่เปล่าน่าจะเห็นเปล่า
โอ้
พี่โฟโต้ใจล่างพี่
ดักเหรอ
กูเกิด
ฮะ
แต่ไกลๆว่ะเพื่อนทำไง
อะไรเพื่อนวิ่งมาก็ได้ถ้าเกิดอะไร
ขึ้นไปเลยพี่ขึ้นไปเลย
เฮ้ยมัน
ขึ้นไปตรงมัน
ไม่ขึ้นมาเห็นให้พี่เห็นเลยอ่ะมันดักเปล่าวะ
พี่นะ
เองระวังเองระวัง อันไงเอ้ยมันยิงพี่มันยิงพี่ขึ้นเลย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 ขึ้นไปชาร์จเลยมันเห็นเลยพี่ละขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
ผมคุย คุยอะพี่แต่ไม่มีกระสุนเนี่ย
ไอ้โบ๊ท แม่งกูโดนนัดหนึ่งขาหักเลยอ่ะ
น้องโบ๊ทมาทางพี่ไหมนะ
มันอยู่ทางไหน ตายเปล่า
ตายหนึ่งตายหนึ่งพี่
ตายพี่ตายตายตาย
อีกมีกี่ตัวมีกี่ตัว
เดี๋ยวก่อน
มีกี่ตัว
เดี๋ยวพี่ที่ผมเห็น
นี่แหละน้องคือแผนของทหาร ไอ้เจ้าไม่ตายอย่างโง่เลยนัดเดียวล่วงเลยอะ
เออกูวิ่งไปอ่ะนัดเดียวล่วงเลยอ่ะไปหวัน
เฮ้ย
ตรงพี่มีกางเกงนั่นด้วยนะกางเกงเกาะ แต่ไม่ได้เพิ่มเกาะคุยเลยหรอก เฮ้ยพี่เจอคน
เป็นกับดักนะ ไหนพี่
อยู่ไหนพี่
ตรงที่พี่มาร์ค ตาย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 
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือเบคอน100 นัด
เบคอนโดนัท
กันร้อยนัดเลย เหมือนคนร้อยนัดก็แพ้กูอ่ะไอ้เหี้ย
เอ้ยกลาด กลาดกลาด มันกลาดยิงได้แบบน่ากลัวมากเลยพี่
<laughs> เบคอนร้อยนัด